ได้มาแล้วเบิ่งหอย ทุกคนเบิ่งหอย ล้างสะอาดสะอาด มันคือหอยที่ พวกเรา นี่ครับ กลอลอลอหอยกีบม้า กลอกีบม้า เดี๋ยวล่างก่อนเดี๋ยวจะผัดพากินนะครับนี่ คือหอยกีบม้าที่ ไปขุดมาอันนี้ หอยเต็บกลอเต็บ <laughs> ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราล้างทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวจะทำการ ทำเมนูเด้อทุกคนเด้อ ของแฟบของแฟบ คุณปุ้ยล้างทำความสะอาด ล้างหอยดีๆนะจ๊ะ
เออล้างทุกวันอยู่แล้วหอยอ่ะ
ใช่นี่
เออนั่นแหละ
มันมีกาบอก น่าจะเป็นหอยกีบม้าเพราะว่าตอนน้อยๆ ไปถามพ่อแล้วเพราะว่าหอยกีบม้าเพราะ ค่อยจำความได้เลยค่อยเคยไปงมอยู่อ่าง อยู่อ่างบ้านเราแต่ก่อนอ่ะ มันจะฝังอยู่ในดินอ่ะ ริมหาดทุกวันนี้ก็น่าจะมีแต่ว่าบ่ได้ไปงม
ใช่ไหม
หลายปีแล้วนานแล้ว น่าจะมี
เราลองไปหาไหม
ลองไปงมไหม
เดี๋ยวมันอยู่ใกล้บ้านนำนะ
ก็ใช่ไงอ่างตรงนี้ใกล้ๆบ้านเนี่ยนี่
เออลองหา
แต่มันจะเป็นรุ่นนี้แหละรุ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยเกือบเท่าหอยแครงอ่ะแต่ว่าอันนี้มันจะน้อยอ่ะ มันจะน้อยแต่ว่าล้างสะอาดสะอาดแล้วก็ ผัดเผ็ดนะ ผัดเผ็ดดีๆแล้วก็เพราะว่าอันนี้มันแกงมันไม่อร่อยนะ มันต้องผัดเผ็ดได้อย่างเดียว ถ้าต้มลวกแล้วแกะแล้วก็เอาแต่เนื้อมันมาผัด เอาแบบนั้นปะ
โอ้ทั้งวันเลยเด้อ
เอาทั้งวันก็ทั้งวันต้องมันจะได้กินง่ายๆอร่อยอร่อยนี่เจ้าผัดแบบนี้มันก็ง่ายอยู่แต่มันก็มีแต่เปลือกนี่
ก็ใช่ไง
เอาแบบใดดี
เอาไปผัดไปก่อนครึ่งหนึ่ง
ไม่ครึ่งนึงแล้วนี่ถ้าเนื้อมันนี่ถ้าแกะมาอีกทีนี่ก็ประมาณสัก
กำมือ
<laughs> กำมือหนึ่งเลยมั้งได้สักนี้มั้งนี่ และนี่ก็ประมาณนี้แล้วก็ผัดกินหรือว่ากินแบบเปลือกนี่บ่ ผัดทั้งเปลือกไว้นี่บอกงั้นต้องล้างดีๆเด้ ล้างดีๆนี่ 3-4 น้ำเนี่ยขี้ดินมันแบบ เนี่ยนะขี้ดินมันเยอะนี่เห็นไหม
ที่เหลือน้อยๆเอาไว้นี่แหละ
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวไป
เอาไปลงบ่อเอา
ลงบ่อ
เมื่อกี้อ้าเลยหอยอ้าเลยเมื่อกี้นี่
อืม
แช่น้ำปุ๊บมันไม่ได้เน่านะที่เราเอามาจากขี้ดินนะ มันไม่ได้ไอ้นี่นะเราก็เลยล้างแช่น้ำดูมันก็ได้อยู่ ล้าง ล้างหลายๆรอบขยี้ขยี้ก่อนที่จะทำเมนู ล้างหอยรอเธอถึงเธอไม่มาก็ล้าง
นี่ตัวลอย
ตัวลอยคืออะไร หอยลอย
หอยลอยเอาออกก่อน
หอยเน่าวะ
ใช่มันไม่มีน้ำหนัก
มันมีน้ำหนักแปลว่าหอยเน่า ล้างหลายๆน้ำได้เท่าเด้อ เดี๋ยวเริ่มสะอาดแล้ว หอยเกือกม้า จัดไป อีกล้างอีก ล้างจนกว่าจะมั่นใจ เอาให้มั่นใจ ล้างตอนนี้อยู่กระบวนการล้างก่อนนะครับเดี๋ยวเทียบเมนูเราจะมาดูกัน
มา ตอนนี้หนูได้เตรียมอุปกรณ์นะ เตรียมวัตถุดิบเนาะ มีพริกนะคะ มีกะเพรานะคะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะทำการ ตั้งกระทะแล้วนะคะ มาค่ะ มารับชมกันเลยค่ะ
<laughs>
นี่เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็ นี่เลย ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมา ลองชิม มันสุกแล้ว เราทำมันสุกแล้วมันก็จะปากอ้าออกเนาะ อุ้ย ร้อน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  นี่ ลองชิมเบิง เหมือนหอยนั่นน่ะ ที่ถ้าเขาทำ ผัดหอยลาย เออ คล้ายๆกับหอยลาย อร่อยค่ะ อร่อย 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 อีกคำ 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 เหมือนหอยลายอ่ะ มันผัดหอยลาย อร่อยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
มาเบิ่งทุกท่าน หลังจากที่เฮาผัดนะครับ นี่คือเป็นผัดกะเพรานะ บ่ได้ผัดเผ็ดนะ ลักษณะหอยนี่จะอ้าออกมานะครับ อ้าออกมาแล้วก็ เป็นเนื้อคล้ายๆหอยแครงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการชิม ก่อนชิมต้องดมหอย ใส่พริกแกงหลายๆ โอเคอยู่ คล้ายๆหอยลายอ่ะ เป็นหอยน้ำจืดนะแซ่บอยู่แล้ว โอ้โหเด็ดเลย เสียดายหน่วยน้อยพอ จูบหอยขนาด บอก แซ่บเสย สุดน้ำก่อน เอ็ม <laughs> เอ็ม เยี่ยมกินได้ครับแซ่บ